สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่เล่าน้ำครับผม มือชิเมต ปลาร้าสับครับผมนี่ปลาร้าสับแล้วนะครับ ปลาร้าสับแบบสุกครับผม จะทำแบบสุกนี่ครับนี่นี่ปลาร้าครับ นำมาเบิ่งส่วนผสมมันกันครับที่มีพริกขั่ว ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอมพริก เทียมน้ำซุปครับผม อันนี้ขั่วไปเบิดแล้ว เมื่อถ้าพวกขั่วเลยคลิปมันสิยาวครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราสิไปตำกันเลย ครับพี่น้อง นี่ครับ พริก ถ้ามันบ่เผ็ดเพิ่มตัวนั้นใส่ คือสิไปขั่วเลย คือสิเผ็ดอยู่ เราจะใส่ หัวสิไข่ ข่าครับผม ตำให้มันละเอียดก็จะน้อย สิตำแบบหยาบๆเอา หลังจากตำละเอียดนะครับพี่น้อง เราบ่ได้ละเอียดบ่ได้เราก็สิใส่ หอมแดงเจียว อันนี้ใครอยากใส่ก็ได้นะครับผม เทียมเจียว ฮ่าฮ่าฮ่า เราจะใส่ลงไปเลยใช่ไหม นี่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปให้มันสุกด้วยไปเลย ไปคั่วกัน ปลาร้าสับ ต่อมาครับ นี่ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันนิดนึงแล้วแต่ใครอยากใส่ครับผม ครบ ลงเลยครับ นี่ เอาน้ำล้างครกลงก่อน ไม่ใช่พันไม่ใช่ปะ เออไม่ใช่พันมันในเรื่อง เอากันที่มาคั่วกันนะครับ ใบมะกรูด โรย ต้นหอม ต้นหอมใบอัน ซี่ฝรั่ง โอ้ผักเขียวหลายเลย ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็เพิ่มพริกไปครับผม ใส่น้ำตาลตัดก่อนมันจะเข้ม ใส่ชูรสนิดนึง แข็งแล้วครับพี่น้อง แข็งแล้ว แข็งแล้วไม่ใช่พ่อแล้วครับ โอเคครับ มาครับพี่น้องแล้วแล้ว ปลาร้าสับ โอ้ใบมะกรูดอยากหลายจะหน่อย สามารถให้มันหอม ปลาร้าสับ ปลาร้าสับแบบสุกครับผม พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปหม่ำกันลองเบิ่ง โอเคครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ปลาร้าสับแบบสุก ชิมมันก่อน อืมแซ่บครับ คลิปนี้ก็คือที่ตอนนี้แหละครับ พบกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับผม กินอยู่ก่อนมันยังแซ่บ